สวัสดีครับ อยู่กับผม G P G Pop Sci Gamer นะครับ <laughs> กูกลับมาแล้ว วู้ฮู้ ว้าว ว้าว <laughs> บ้าไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Tombraider นะครับผม ก็ก็ก็เก่าเก่าไหมแม่ก็พอสมควรไม่เก่ามากนะฮะ ก็ หยิบมาเล่นดูนะครับ เย้วันนี้ก็ เป็นวันที่ เอ่อ สบายๆนะครับ โอเค นิวเกมไปเลย
A famous explorer once said
ผมไม่แปลนะครับ
that the extraordinary is in what we do, not who we are.
พอดีวันนี้ไม่ได้มีสคริปต์เหมือนเดิมนะ
I finally set out to make my mark,
โอเคไป ก็ ใครเก่งภาษาอังกฤษก็แปลกันไปเองนะครับ
to find adventure.
นี่ลอล่าเราเป็นไงเล่า
Adventure found me.
พอดีผมไป search มานะฮะ พอดีมีไอเอ่อ เพจคนหนึ่งในแฟนเพจนะครับ เขาบอกว่า เออเขาเรียกอะไรวะ ตัวอย่างเกม ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เออเขาเรียกนางเอกนางเอกในในเวอร์ชันเกมอ่ะใครได้อันดับหนึ่ง
In our darkest moments,
ปรากฏว่าเป็นลอล่านะครับ เป็นเกมนี้
when life flashes before us,
แต่ผมเป็นผมก็ให้อ่ะ แม่งน่ารักสุดแล้วอ่ะ
we find something.
นะครับ โอ้โห จมน้ำ ยังสวยคิดเอาแล้วกัน
Something that keeps us going.
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
Something that pushes us.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้า ใครดูฉากไตเติ้ลมาก็จะได้ดูตรงแถวแถวนี้กันได้แล้วนะครับ น่าจะจำได้กัน อ๋อ โอ้โห อย่า อย่าคิด ผมรู้นะว่าคุณโฟกัสกันตรงไหนอะผมรู้นะ อย่า อย่า อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ผมก็มองกัน เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> แหม เป็น เป็นสัญชาตญาณของผู้ชายนะ ตัดเข้าสู่เกมครับ cutscene จบไปแล้ว อ๋ออ๋อจมน้ำ จมน้ำ เอา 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 ก็กระตุกนิดหน่อยนะครับคอมผมมันยังกากมากครับโอ้โห เฮ้ย นี่คือคนที่รอดที่ตกมาจากเรือเมื่อกี้ฮะ ไม่มีใครได้ยินเลย มันจะเป็นเอ่อเสียงคลื่นด้วยเสียง ฝนด้วย คิดว่านะครับเอ้า หมัดใครวะ อืมนี่คือสปอนเซอร์ครับเอ้ยไม่ใช่บริษัทผู้จะทำนะ อะไรวะ อะไรวะ ไอ้เชี่ยใครล่ากูเนี่ย ฮึบ อือหือ อือหือก็เกมนี้นะครับผมไปได้มาจากเพื่อนผมอีกทีนึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยกันนะครับที่ เอ่อเล่นแล้วยังแบ่งปันให้เพื่อนนะครับ <laughs> ก็เป็นเพื่อนผมที่ใจดีมากๆเลยนะครับก็เขาเป็นคนเล่นเกมแต่ว่า เขาไม่ทิ้งไงครับ ก็แบ่งปันให้เพื่อนเล่นก็ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีครับก็ใครมีเพื่อนอย่างนี้ก็รักษาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะครับไม่ใช่แบบ เราจะได้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่งั้นนะฮะอย่าคิดอย่างนั้นนะ อะไรวะ ขยับเมาส์ ขยับเมาส์เฮล โจนา ไลเยสเอ้ยไลเยน เฮลช่วยด้วยนะ สับพื้นๆกูแปลนะหมดนะครับ เวียงเวียงเวียง โอ้ยนี่กูเหวี่ยงอะไรเนี่ย เป็นดักแด้เลยกูลอล่ากู อืด เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่ เคลียร์แล้วไง มึงแน่ใจแล้วมึงจะเหวี่ยง โอ้โอ้โอ้อ๋อนี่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 เหวี่ยงไปงี้ไปงี้ เอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง อืด โอ้ยไม่แล้ว โอ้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  เฮ้ย เหล็กเฮกเฮ้ยโอ้เฮกโอ้ยแม่งนึกว่าจะใหญ่ โอ้โห เฮ้ยเสียว อ่ะกดไลค์กดอีเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเชี่ยวโหดึงยากไหม กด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  ออกดิออกสิวะออกเอื้อ จอเทาเลย โอ้ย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 ไส้ติ่งกูทะลุแล้วโอ้ย อ้าวล้มล้ม ก้นงามงาม
Oh God.
โอ้ย
No, no, no.
ใครวะ ไอ้คิดมันเผาเลยเนี่ย
What is this place?
What's this it อะไรเนี่ยโอ้โอ้เย่ใครวะ
What happened to you?
ใครวะ อยากดูลอล่าโอ้ยน่ารักเนาะน่ารักอะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไฟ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  เฮ้ยเก็บได้ไหม
That was loud.
แล้วกูไปไงเนี่ย กดอีค้าง โอ้ย ทำดีครับถือว่าทำดีนะ ก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคครับ
No, we must.
ไฟโดนน้ำหลับปะวะ เย็ดอ้าว โอ้ยดีเกินโดนน้ำดับด้วย บางเกมไม่ดับนะฮะ อะไรวะเนี่ย ข้างล่างเป็นน้ำ อืมลอล่ากู <laughs> อ๋อกด กด Q กด Q จะรู้ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะฮะก็เราต้องเติมไฟ ทำอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยใคร จัมกระโดดโหมึงเจ็บยังกระโดดได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยังไงวะ อย่างงี้อย่างงี้ อ๋อเผาเผา โอเค โดนถังระเบิดดิวะ บึ้ม โอ้ย อ่ะลง โอ้แผ่นดินถล่มโอ้ยไม่ดีละ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาตัวอะไรวะ เฮ้ยไอ้ตัวอะไรตัวอะไรปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูนะปล่อยกูนะ อือ โอ้ย
That was close.
กูเป็นผู้หญิงนะอย่ามายุ่งกู โอ้ย กลับมานะ <laughs> Come back just keep moving โอ้โห โอ้โห สมว่าเป็นเรื่องที่ผจญภัยจริงๆครับ โหดูไฟตีก้อนหินดิ เก็บรายละเอียดดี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 ใช้ได้ใช้ได้ แต่แม่งมันวังเวงไปหน่อยวะ โอ้ยตัวสะอาดเลยอ่ะ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ลงน้ำอีกแล้วเอาดับเลยไฟกู แล้วกูจะไปจุดไฟยังไงล่ะเนี่ย
Tide.
อะไรอะคิว
Need to find a way out.
มึงบอกกูแล้วครับ อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่กังหันน้ำเดี๋ยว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  ไม่ได้
More fire. Thank God.
โอ้ย เอามาให้เป็นเกมที่กูต้องคิดอีกแล้ว ทำไงทำไง
What kind of contraption is this?
ต้องจุดไฟตรงนี้นะแล้วก็ เอ่อ ขึ้นไปข้างบนกัน โอ้คราบลงคราบเลือดที่เสื้อถือว่าดีครับ อันนี้ให้ทำกด F อ๋อ มันต้องมันต้องมันต้อง กระโดดปะ พุโจ โอเค อ้าวแล้ว แล้วแล้วยังไงวะ เฮ้ยนั่นไงไฟโหยังเดินเลยมาได้ไงวะ นี่ไง โอเค เผาเผาเผา ปึ๊บ อ๋อติดอยู่ติดอยู่ต้องเผาให้หมดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ พอของเต็ม น้ำข้างบนก็อ๋อมันสาดไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง ถ้าของมันติดเต็มๆนะครับเราต้องกระโดดกระโดดขึ้นไปเก็บ กระโดดขึ้นไปเกาะไอเนี้ยไอตัวเนี้ย และนั่นก็จะขึ้นมาใส่ที่กล่องแล้วเราก็ กระโดดทับมัน นี่ไง เอาเอาลงกี่อันวะน่ะ เชี่ยสรุปว่ากูลงกี่อันวะ ใช้ได้ยังใช้ได้ยังไปดูไปดูไปดู วิ่งเร็วไม่ได้เลยครับ จุดไฟจุดไฟ จุดไฟนี่ไงจุดไฟ ปึ๊บ ติดแล้วก็กระแทกอื้อ โอ้โหอย่างนี้มันเจ๋งอยู่แล้วอ่ะนะ โอ้โหผ่านเลย เป็นไงเล่า
I've got to get out of here.
เอาวิ่ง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  หนีแล้วหนีแล้ว ทำเล่นไป เอาทางไหนไอ้เชี่ยอุ้ย เร็วลอล่าวิ่ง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  โอ้ยตกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โหกิ้งเลยกูโอ้โหมีมีมีเหล็กโอ้โห มีไม้ด้วยโอ้โหแม่งนึกว่าจะเสียบกูแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย โดด อ้ออุ้ยเชี่ยแม่งพื้นพัง โดด มึงโดดแม่งโคตรไกลเลย อยากโดดได้มึงมั่งวะ เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูนะปล่อยกูอุ้ยอะไรวะอ้าวกำเลย ชิบหายแล้ว ลอกไปเลยตกใจครับ เอามาไม่ขอแก้ตัวครับ เอาเอาวิ่ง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  น่าจะกด E หรือ F เนี่ย ปล่อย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  O F ครับกด F ครับ นี่ไงหัวแบะไปเลยมึง เอ้ย จัมเปอร์ว้ายเอ้ยเอาเอาลื่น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 เอาเอาเอาลื่นโอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเร็วเร็วคานคานเร็วเร็ว โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชีวิตมึงโคตรทรหดเลย เฮ้ยอิน เกือบ เอาวิ่ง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 เร็วเร็วเร็วโอ้โหคานแม่งโคตรแม่งเหมือนจะเร็วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอึดลง เกือบไม่ทัน เร็วเร็วเร็วฉันไปสู่แสงสว่างฉันไปสู่แสงสว่างเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเฮ้ยไอ้เหี้ยประตูพัง รอดไหมวะ โอ้โหรอดพอดี ลูกกระต่ายชัดๆโอ้โหดูตัวมึง <laughs> เฮ้ย เจ๊เหนื่อย เฮ้ย ลอล่ากูเมื่อกี้ลงน้ำยัง น่าดูกว่าเยอะเลย นี่เรามาติดเกาะนะครับ ไม่ใช่เกาะเขากินนะครับมาติดเกาะเฉยๆครับ เฮ้ <laughs> เย้เค เป็นไงล่ะ Tombraider สวยปะเล่า อืม แต่ตัวมันซกบกไปหน่อยนะ โอเคครับก็ถือว่า ของปากของคอกันนะ เย้ ลาล่าคอฟ ไว้เจอกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ไปก่อนสวัสดีครับ Yeah.